โปรโมชั่นสิ้นปีคุ้มโคตรคุ้ม มีอะไรกันบ้างมา ส่วนลดค่าแรง 30% โปรโมชั่น Set Zero อยู่ 4,999 บาท 5 รายการ แถมฟรี brake cleaner จาก Nexter เปลี่ยนโช้ค OEM แถมฟรี 4 รายการ รับประกัน 1 ปี ทุกยี่ห้อ เปลี่ยนอะไหล่แท้ศูนย์ รับส่วนลด 5-10% เปลี่ยนโช้คสตัดโปรโมชั่น 0% 10 เดือน ทุกยี่ห้อ เริ่มต้นที่ 19,900 บาท ธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น โปรช่วงล่างครบชุด Honda เริ่มต้นที่ 9,999 บาท เสร็จภายใน 1 วัน เปลี่ยนจานเบรก เปลี่ยนผ้าเบรก แถมฟรี น้ำมันเบรกโมตุล พร้อมเปลี่ยนถ่าย ตั้งแต่วันนี้จนถึง 1 มกราคม 2568 ไขข้อสงสัยของโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มของเรานั่นเองนะครับ ในวันนี้ปั๊บเองครับก็อยากจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังในส่วนของเงื่อนไข เริ่มจากโปรโมชั่นลด 30% นั่นเองนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะที่เพิ่งเคยเข้ามาใช้บริการที่ร้าน หรือลูกค้าเก่าแล้วกันที่ยังไม่เคยใช้บริการในร้านเราเลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นลดค่าแรงค่าแรงเท่าไหร่ลด 30% ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะต้องบอกเลย และโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มของเราเนี่ยสามารถ on top ทุกอันนะครับผมใน 1 บิลใบเสร็จเนี่ยลูกค้าสามารถใช้โปรโมชั่นทุกๆรายการกับเราได้เลยเช่นกันครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ส่วนลด 30% ในส่วนของลดค่าแรงนะครับ 30% ไปแล้ว ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว Set Zero อีก 4,999 บาท ลดไปให้อีกในบิลใบเสร็จเดียวกัน สามารถทำได้ครับผม โปรโมชั่น Set Zero สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถมือ 2 มาหรือว่าอยาก Set Zero ใหม่ ราคาอยู่ที่ 4,999 บาท มีอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก และน้ำหล่อเย็นนั่นเองนะครับผม 4 รายการนี้ในราคา 4,999 บาท พร้อมเปลี่ยนถ่ายครับผมพร้อมค่าแรงแล้ว แถมฟรีสเปรย์ brake cleaner ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะให้เราใช้ในตอนที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ เราจะมี brake cleaner ของ Nexter คอยฉีดเช็ดให้นะครับ แล้วก็แถมให้กับลูกค้าไปเลย หรือลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะใช้แต่อยากจะเก็บเอาไว้ได้เช่นกัน อะไหล่แท้ศูนย์ Honda ก็เช่นกัน อะไหล่แท้ศูนย์ Honda เนี่ยเราจะมีโปรโมชั่น 5% ถึง 10%แต่ในส่วนของ 10%เนี่ยจะเป็นในส่วนของ volume ที่ปั๊บเองอาจจะสต็อกเยอะนะครับ จะเป็นรายการบางรายการเท่านั้นที่เราจะสามารถลด 10%ให้กับลูกค้านั่นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลาย ๆ รายการที่ลูกค้าเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นซีล O-ring VTEC ซีลฝาครอบวาล์วนะครับ ซีลเพลานะครับ อะไรพวกนี้ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับอะไหล่แท้ Honda ศูนย์แท้ ๆ เลยเนี่ยปั๊บลดให้เลยครับ 5%ต่อมาในส่วนของจานเบรกหรือว่าจะเป็นผ้าเบรก Nexter เราแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกฟรี ก็คือจะเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ทั้ง 4 ล้อ ก็คือว่าจะเปลี่ยนจานเบรก 4 ล้อ เราแถมให้เลยครับน้ำมันเบรกฟรีพร้อมเปลี่ยนถ่ายเครื่องแว็กด้วยนะเปลี่ยนถ่ายให้เลยฟรีนะครับน้ำมันเบรกก็จะเป็นโมตุนบอสหรือว่าจะเป็นแบมโบนั่นเอง3ยี่ห้อนี้นะครับหรือจะเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าและหลังเราก็ให้เหมือนกันแถมไปเลยครับในส่วนของน้ำมันเบรกฟรีพร้อมเปลี่ยนถ่ายเลยแล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกหน้าอย่างเดียวหรือจานเบรกหน้าอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คือจะต้องเปลี่ยนทั้ง4ล้อเท่านั้นคำถามมา ถ้าเป็นจานหน้าและผ้าเบรกหน้าให้ไหม ให้ก็ได้เอาให้ครับผมแถมฟรีเลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกครับผมฟรีเลยต่อมาจะเป็นโปรโมชั่น 9,999 บาทสำหรับคุ้มโคตรคุ้มช่วงล่างนั่นเองนะครับผมก็จะมีรายการตามนี้เลยนะครับยางหุ้มแหลกคันชักแหลกคันชักนอกบูทปีกนกเล็กบูทปีกนกใหญ่ลูกหมากปีกนกยางประกับกันโคลงหน้ายางประกับกันโคลงหลัง ลูกหมากกันโคลงรายการจะเป็นตามนี้นะครับผมแต่ว่าราคาทั้งหมดนี้จะไม่รวมค่าแรงซึ่งลูกค้าใหม่สามารถสมัครสมาชิกและไปเป็นส่วนลดค่าแรงอีก 30% ได้ด้วยเช่นกันต่อมาโปรโช้ค OEM นะครับผมสตาร์ทเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทไปจนถึง 16,000 บาทหรือจะเป็นยี่ห้อเทอินก็ตามนะครับผมเทอินก็จะเป็น Endura Pro หรือ Pro Plus เนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ 20,000 จนถึง 20,000 กลางปลายนะครับผมก็ แถมฟรีไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คบนนะครับเบ้าโช้คล่างนะครับลูกปืนเบ้าโช้คนะครับยางกันฝุ่นโช้คแล้วก็ยางกันกระแทกโช้คนั่นเองนะครับอันนี้ทั้งหมดนี้คือเราแถมให้เลยสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนโช้ค4ต้นเท่านั้นเราแถมไปให้หมดเลยพร้อมติดตั้งด้วยเช่นกันครับผมสุดท้ายครับผมโปรของโช้ค strut นะครับ strut ปรับเกลียวเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทโปรโมชั่น 0% 10 เดือนเฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้นมีชาร์จค่ารูดบัตร 3% นะครับอันนี้คือแจ้งเผื่อไว้กับท่านผู้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกรายการทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดประสงค์ในการใช้บัตรเครดิตเรารับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะฮะแต่ว่าเราชาร์จค่ารูด 3% ในกรณีที่ 0% 10 เดือนเนี่ยจะมีแค่โปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มของโช้ค strut เท่านั้นนะครับก็จะเป็นราคาพร้อมติดตั้งนะครับสำหรับโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 1 มกราคมปี 68 เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมแต่อยากจะเก็บโปรโมชั่นนี้ไว้ผมสามารถให้ลูกค้าซื้อโปรนี้มาจำเพียง 1,000 บาทแล้วก็ไปใช้ในปีหน้าได้ไปจนถึงเดือน 31 มีนาคมปี 68 ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเยอะนะลูกค้าต่างจังหวัดจะเข้ามากรุงเทพครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ว่า สะดวกที่จะเข้ามาในช่วงปีหน้าอะไรเงี้ยสามารถซื้อโปรโมชั่นนี้เก็บเอาไว้ได้เลยครับผมทั้งหมดนี้ก็ฝากไว้ละกันสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มทั้งหมดนี้6รายการนะครับก็สามารถติดต่อในช่องทางของเราได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok Line แอดทักเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใน Facebook นะครับแฟนเพจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาหรือรายละเอียดต่างๆถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดที่เชิงลึกไปกว่านั้นหรือจะปรึกษาในส่วนของตัวรถของลูกค้าลูกค้าสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 099 953 5251 หรือ 081 886 4461 ได้เลยตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชตินะครับใกล้กับคูบอนรามอินทรานะใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับทางด่วนจตุโชตินั่นเองนะครับก็ไปมาหาสู่ง่ายนะครับผมก็เอาแนะนำว่าให้ search ใน Google Map นะครับเพราะว่าลูกค้าใน TikTok ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยที่สอบถามมันเข้ามาในเรื่องของ สถานที่ร้านของเราตั้งอยู่ที่ไหนและเรามีที่สาขานี้สาขาเดียวนะครับผมแนะนำว่าเข้าไปใน Google Map ครับ search คำว่า SQUAD Service Center ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะกดเข้ามาถึงหน้าร้านเราเลยนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่สนใจโปรโมชั่นคุ้มโคตรคุ้มและฝากแชร์ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยแล้วกันคุ้มจริงๆปีนี้ผมจัดหนักจัดเต็มของสต็อกมีพร้อมส่วนใหญ่เราทำแล้วเนี่ยภายใน1วันเสร็จเลยทันทีสำหรับใครที่อยากตรวจเช็คระยะรถนะครับก็สามารถตรวจเช็ค32รายการนำเข้ามาหาเราได้แต่ว่าโปรดนัดวันเข้ามาก่อนนะครับผมก็นัดล่วงหน้า1วันครับในทาง Line แอดเราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ในเรื่องของรันคิวงานนะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันแนะนำว่าเราตรวจเช็คให้ฟรีทำใบเสนอราคาออกมาให้กับลูกค้าก่อนลูกค้าสามารถนั่งรอในห้องรับรองแขกของเราประมาณ30นาทีเราจะทำออกมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปเสนอกับลูกค้าและลูกค้าตัดสินใจดูว่าทำหรือไม่ทำและส่วนใหญ่เราจะทำเพียงในวันเดียวจบแน่นอนครับผม